สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะซาร่าเยอรมันมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้วันนี้ซาร่าจะพาเพื่อนๆมาทำพิซซ่านะคะ พิซซ่าเนี่ย ซาร่าทำสูตรง่ายๆสไตล์ซาร่าอีกแล้วนะคะ เพราะว่า เราเองเนี่ยมาที่ตอนนี้ซาร่าอยู่เยอรมันแล้วนะ เพราะว่าซาร่าเองเนี่ย ทำพิซซ่าเนี่ย ซาร่าไม่ได้ทำแป้งเองนะคะ อยู่ที่เยอรมันเนี่ยเขามีแป้งขายนะ คือเขามีแป้งขายสำเร็จรูป โดยที่เราไม่ต้องไปตีแป้ง ไม่ต้องมานั่งโอ้โหฟุ้งกระจายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดอยู่เมืองไทยนะซาร่าจะทำแป้งให้ดูนะตอนนี้ อยู่ที่นี่เราหาซื้อง่ายแล้วก็ถูกด้วย โดยที่การที่เราประหยัดเวลานะคะ แล้วก็เป๊ะเลยก็คือมันอยู่ที่ส่วนผสมที่เราจะทำเท่านั้นเองนะคะ ส่วนแป้งเนี่ยเหมือนกันนะ เพราะว่าพวกใส่แป้งใส่ยีสต์ใส่อะไรก็หมักเอาไว้ นวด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 ใช่ไหมคะ อันนี้ซาร่าก็เลยทำตามซาร่าเองนะ นะคะ แป้งของซาร่าเองแป้งที่ซาร่าซื้อมาจากใน ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ โดยที่ซาร่าทำง่ายๆสไตล์ซาร่าแล้วก็มีอะไรบ้างนะ มาดูกันนะ นะคะ มาดูกันนะคะเพื่อนๆ มา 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 มาแรกๆเลยนะ เรามาดูซาลามิ อันนี้ซาลามินะคะเราซื้อมานะ แล้วก็ Schinken Schinken ก็คือ อันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคะนะ แล้วก็ซาร่าก็ มี เห็ดแชมปิญยองนะคะ เห็ดแชมปิญยองนะ นะคะ เห็ดแชมปิญยองนะนี่เห็นไหม นะ วันนี้ซาร่าทำแค่ ใส่เครื่องเนี่ยนะคะ เครื่องเนี่ยง่ายๆนะ ซาลามิกับ Schinken Schinken คือ เขาเรียกแฮมมั้งคะแฮมนะ เนาะแล้วก็อันนี้ก็คือ น้ำพิซซ่านะ น้ำจิ้มน้ำทาพิซซ่านะคะเนาะ นะคะ นี่นะ แล้วก็ตามด้วยเนยนะคะ เนยนี่เราจะใส่อย่างนี้เลยนะ นะคะ แล้วก็ตามด้วย ซาร่าใส่นี่ด้วยนะ ผง ketchup นะคะ ketchup นี่เป็นจะออกหวานนิดนึง แล้วก็ มีรสชาตินะคะ จากพริก จากเครื่องเทศนะ อันนี้คือสามีซาร่าชอบนะ นะคะ นี่นะ นะคะ แล้วก็เราก็ตามด้วยนี่เลยนะ อันนี้ก็แป้งพิซซ่านะคะ แล้วก็ชีสนะ ชีสเราใช้250 กรัมนะคะ เพราะว่าซาร่าชอบใส่เยอะๆ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะวิธีการทำนะคะ ขั้นแรกเลย เอาเนยทานี่ก่อนนะ นะคะ เนยทาก่อนนะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เอาล่ะก่อนจะทำนะ ก่อนเราจะทำตัวพิซซ่านะคะ เราเปิดเตาอบไว้เลยนะเพื่อนๆ เนอะซาร่าเริ่มสตาร์ทด้วยทำพิซซ่าเนี่ย ซาร่าจะทำ200นะ แล้วก็ ไฟล่างไฟบนนะคะ เราเปิดไว้เลยนะ แล้วก็เครื่องอบก็จะทำให้มันร้อนนะ ก่อนแรกเราต้องวางให้มันร้อนนะ ซาร่าทำ205เอ้ย200นะ ความ ร้อนของมันถึง200นะคะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าทำไง มาดูตัวพิซซ่าเลยนะ เอาละค่ะ มา อันนี้เราใส่แล้วนะ ใส่เนยนะ ทาก้นมันซึ่งไม่ให้มันติดนะคะ นี่ ไม่ให้มันติดนะเพื่อนๆ ไม่ให้มันติดนะ เพราะว่าพิซซ่าจะได้ไม่ติดก้นนะคะ ทาเนยนะ เราหาทำกันง่ายๆนะเพื่อนๆ อยู่ที่เมืองไทยก็ทำได้นะ สูตรซาร่าง่ายง่ายซาร่าทำอะไรง่ายและอร่อยนะ คือเชื่อได้เลยเพราะว่า ซาร่านี่สามีนี่กินประจำเลยนะคะ เนาะแล้วเราก็ทำแป้งนี่เลยนะ แป้งนี่นะ เขามีสำเร็จรูปเข้ามาอย่างนี้เลยนะ แต่ไม่ทราบที่เมืองไทยมีหรือเปล่านะ แต่ที่นี่ซาร่าล้างมือแล้วนะ ล้างมือแล้วนะคะ เนาะอันนี้ก็ที่เมืองไทยซาร่าไม่รู้นะ ว่าเขามีขายหรือไม่มีขาย น่าจะมีนะซาร่าคิดว่าน่าจะมีนะ ตามร้านพิซซ่า นะคะ แล้วแต่พิซซ่ายี่ห้ออะไรน่าจะมีนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามี homemade เยอะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้ซาร่าไปอยู่เมืองไทยซาร่าจะทำตีแป้งให้ดูนะ อันนี้ลอกเลยนะคะ ลอกเลย ง่ายง่าย ทำง่ายๆนะ เราเปิดไฟแล้วนะ อันนี้คือบางทีคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะเขาก็จะรู้เรื่องแหละว่าทำยังไงอะไรยังไงซาร่าก็ขอโทษที อันนี้ซาร่าอยากทำให้คนที่อยู่เมืองไทยดูนะ เพราะว่าการที่ทำอย่างนี้มันก็ง่ายดีเหมือนกันนะ เราซื้อของมาสำเร็จรูปแล้วก็มาหั่นมาหั่นมาหั่นนี่เลยนะ มาหั่นเลยนะคะ หั่นเสร็จแล้วเราก็มี เห็ด อยู่เมืองไทยจะใช้เห็ดอะไรก็แล้วแต่ชอบนะแต่ว่าสามีของซาร่าเนี่ยชอบเห็ดนี้นะเห็ดแชมปิญยองนะสำหรับเขาชอบเห็ดแชมปิญยองแต่ถ้าเกิดไปเก็บเห็ดที่ป่าเขาก็ชอบนะเห็ดผึ้งหวานโอ้ชอบกินมาก นะคะ เขาก็จะชอบกินเขาชอบกินเห็ดล่ะคะเรื่องของเรื่องเนี้ยสามีนะสามีซาร่าชอบกินเห็ดมาก แต่ซาร่าเฉยๆนะแต่ชอบเก็บชอบทำชอบเป็นคนที่ชอบทำ เดี๋ยวซาร่าทำพิซซ่าเสร็จแล้วซาร่าจะไปดูพาไปดู อากาศข้างนอกนะว่ามันเป็นยังไงนะ เนี่ยอากาศเมืองนอกมันแล้วแต่วันเมื่อวานนะมีแดดจ้าเลย แต่ตอนนี้คือวันนี้ซาร่าออกข้างนอกได้นะเพราะว่าฝนมันตก โดยที่มันไม่มีฝุ่นของ ชื่ออะไรอะดอกไม้นะ ตอนแรกแล้วนะคะเอาแป้งทำเสร็จแล้วนะแต่ล่าไม่ทำเป็นกลมนะเพราะว่ากินเองนะคะแล้วก็จิ้มจิ้มอย่างนี้ก็คือให้ลมอยู่ข้างล่างเนี่ย นะคะมันไม่เวลาว่าพิซซ่าเนี่ยมันอบแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไม่จิ้มเงี้ยให้อากาศมันออกเนี่ยเวลาเราอบไปแล้วมันก็จะเป็นพองอะนะคะพองขึ้นมาเลยแล้วก็ไม่อร่อยนะคะ นะแล้วก็จิ้มให้ลมอากาศข้างล่างอ่ะมันออกไปนะ ให้มันออกไปก่อน มันจะได้ไม่ติดนะแล้วก็มันไม่พองนะคะ เอาล่ะเราไล่ลมเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้มาถึงใส่นี่เนาะ ใส่นี่นะคะ เนาะนี่เห็นไหม เพื่อนๆถ้าเกิดไม่เห็นซาร่าขอโทษทีนะคะซาร่าถ่ายทำคนเดียวนะ ไม่มีใครช่วยนะคะนี่นะคะ เห็นกันไหมเอ่ยนี่อ่ะเทไปเลยนะ อันนี้เราก็ซื้อคู่กับพิซซ่านะคะที่นี่เขามีขายคู่กันนะกับพิซซ่า นะคะ มีเยอะแยะเลยต่างประเทศเนี่ยมีทุกประเทศนะที่เขามีสำเร็จรูป นะคะแต่ซาร่าขี้เกียจมานั่งทำนู่นนี่อีกหลายอย่างคือเราง่ายๆเถอะ แล้วก็แฟน สามีซาร่าเนี่ยเป็นคนที่ไม่กินอาหารนอกบ้านนะ เป็นคนไม่ชอบซื้อกินเลย ชอบกินแต่ในบ้านเขาจะถูกปากแต่ในบ้านที่อื่นเขาไม่ถูกปากนะแล้วก็ใส่ ketchup นี่ไปนะคะ ketchup นี่มันจะออกอันนี้ออก เปรี้ยวนะคะเปรี้ยวนิดๆเปรี้ยวอย่างเดียวนะคะแล้วก็มีรสชาติของพิซซ่าอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็อันนี้ออกหวานแล้วก็หอมเครื่องเทศหน่อยนะบีบใช้ไปหน่อยนะคะ เนาะ แล้วก็ซาร่ามีผงพิซซ่านะคะ นี่ที่เขาใส่พิซซ่านะ จะได้หอมนะ เนาะจะได้หอมนะคะ เนี่ยใส่เลย เนาะ แล้วเราก็คนส่วนผสมให้ทั่วนะคะ เราใส่เยอะหน่อยนะ เพราะว่าเราชอบกินนะ สูตรใครสูตรมันนะคะ ชอบใครชอบมันนะ อันนี้แต่อันเนี้ย แบบเนี้ยสามีซาร่าชอบนะซาร่าก็เลยทำให้เขาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเขาชอบแบบไหนเราก็ทำตามใจเขาแหละเนาะ ทำเลยทำเลยนะคะ เนาะ เรามาทำให้ทั่วกันนะ ทำให้ทั่วเลย นะทำแบบง่ายๆนะ เขาทำง่ายๆนะคะ ชอบใครชอบมันนะเพื่อนๆอย่ามาตินะ ว่าทำอย่างนี้ไม่ใช่นะอย่างงู้นงี้คืออันนี้คือสูตรนี้เนี่ยแบบเนี้ย สามีซาร่าชอบซาร่าก็จะทำตามสามีชอบนะเพราะซาร่าพูดตรงๆมาอยู่เมืองนอกกินอาหารฝรั่งไม่เป็นนะคะ ทำได้แต่กินไม่เป็นนะคะพิซซ่าก็ กินได้ชิ้นนิดๆคำสองคำแล้วก็ไม่กินนะ เป็นคนแบบ กินยากนะคะกินอาหารมาอยู่เมืองนอกเนี่ย20 กว่าปีแล้วแต่กินอาหารฝรั่งไม่เป็นนะทำเป็นอย่างเดียวนะคะชิมว่าอร่อยแต่ให้มานั่งกินไม่กินนะคะเรามากินข้าวไข่เจียวของเรายังดีกว่าอีกนะคะหรือข้าวคลุกน้ำพริกปลาร้ากับผักนะคะ เท่านี้ก็เลิศแล้วนะคะ เราทำทั่วแล้วนะ มา ตอนนี้เราก็ได้เวลาล้างมือแล้วนะ ได้เวลาใส่เลยเนาะ เห็ดนะ สามีซาร่าชอบเห็ดมากเราก็เลยใส่เห็ดเยอะหน่อยนะ ใส่ให้ทั่วเลยนะคะ เนาะ ใส่ให้ทั่วเลย เดี๋ยวเราใกล้จะไปเก็บผักเสี้ยนแล้วเพื่อนๆออกแล้วนะแต่ต้นยังเล็กอยู่แล้วก็ตอนนี้อากาศยังหนาวอยู่นะ อากาศยังหนาวอยู่ แล้วก็วันนี้คืออาทิตย์นี้ฝนตกทั้งอาทิตย์นะคะ ก็เลยเรา ไม่ได้ไปเก็บนะแล้วก็อย่างหนึ่งเขาเพิ่งออกด้วยแล้วเขาก็ยังต้นไม่ใหญ่นะ ต้นเขายังไม่ใหญ่เราก็ยังรอก่อนนะ อีกอาทิตย์หนึ่งเราก็ค่อยไปเก็บกันเอาละเนาะ ทั่วแล้วนะคะตอนนี้ซาร่าขอใส่ชีส โรยนิดหนึ่งนะโรยนิดหนึ่งก่อนข้างในนะ โรยนิดหนึ่งนะ โรยไปก่อนนะ เดี๋ยวอันนี้ เยอะไป เราขอเปลี่ยนมานี่หน่อย นะโรยนิดหนึ่งแล้วเราก็โรย ผงพิซซ่าไปเลยเขาเรียกกระวอช นะคะที่นี่เรียกกระวอช กระวอชพิซซ่านะ ให้มันหอมนะโอเคตอนนี้ก็เลยลงซาลามิเลยนะคะลงซาลามิเลยนะ ลงไปก่อนนะเพื่อนๆเนาะ เราใส่โดยที่แบบ เราไม่ได้จัดอะไรมากนะให้มันทั่วๆกัน นะคะ ให้ทั่วๆกันนะ ฝรั่งชอบนะคะซาลามิเนี่ย ซาร่าว่ามันเค็มซาร่ากินไม่ได้นะ ทำไมซาร่าไม่กินอาหารเยอรมัน ยิ่งไปข้างนอกยิ่งกินไม่ได้เลยนะทุกอย่างคือเค็มหมดนะคะคือทานโทษนะคะ คือเราไม่กินเค็มอ่ะถ้าเกิดใครสัมผัส รสชาติที่เมืองนอกก็จะรู้นะ เราตามด้วยชิงเก้นเลยนะคะ ทำให้ทั่วก่อนนะ แล้วค่อยโรย ทีหนึ่งนะคะ เนาะ ทำข้างนอก ให้ทั่วก่อน ว่าเดี๋ยวมันมีแต่ข้างนอกข้างในไม่มีข้างมันมีแต่ข้างในเดี๋ยวข้างนอกไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องจัดข้างนอกก่อนตอนนี้เราก็มาข้างในแล้ว เนาะ เรามาข้างในแล้วนะ ตอนนี้เราก็ใส่มั่วๆไปแหละ ตรงไหนว่างเราก็ปะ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 ไป นะคะมันจะได้ทั่วนะคะ เนาะดูนะ ง่ายๆนะเพื่อนๆ สไตล์ซาร่าอีกแล้วง่ายทุกอย่างเอาสำเร็จรูปมา ทั้งนั้น ทำเป็นนะแป้งทำเป็นไม่ใช่ทำไม่เป็นนะแต่ซาร่า เอาง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ เนาะ เพราะว่าบ้านถ้าเกิดทำแป้งเองนะบ้านเบิ้ลลุยเป็นฝุ่นแป้งไปหมดเลยนะเพื่อนๆเนาะ ซาร่าก็เลยทำแบบเนี้ย ให้มันง่ายๆสไตล์ซาร่าอีกแล้วนะคะ เอาให้ทั่ว ดูนะทั่วไหมเอ่ย ไม่ทั่วก็ถอดโทษที นะคะ เนาะ อันนี้ก็ลงซาลามิอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆเนาะ เนาะ เอาละทั่วแล้วนะคะตอนนี้ขั้นสุดท้ายของเรานะคะก็เอาเลยค่ะชีสนะคะโรยไปเลยนะ ชีสทำพิซซ่านะคะ ใกล้เสร็จแล้ว นะคะ เอาละนะคะ ตอนนี้ เราได้แล้วนะ พิซซ่านะคะ เราได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราจะเข้าเตานะเพื่อนๆเราจะเข้าเตาแล้ว นะคะ เอาละค่ะความร้อนได้แล้วนะคะ เนาะอันนี้เราจะเอาพิซซ่าเข้าเตาแล้วนะ นี่เนาะ ดูนะคะความร้อนได้แล้วนะ มา เราพิซซ่าเข้าเตากันนะ เนาะ มาเปิดอู้ร้อน นะคะ เอาเข้าเตาไปเลย นี่อบไปเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝา แล้วเราตั้งเวลานะเพื่อนๆดูนะคะเราตั้งเวลานะ เราตั้งเวลากัน ดูนะคะ เราตั้งเวลากันนะปุ๊บ เราเอานี่เราตั้ง30นะแต่เราไม่เอา30เรา27นะคะกำลังดีนะ27นะคะ27นาทีนะคะ ได้เลยนะ จบเลยนะคะ27นาทีนี่ พอดีเป๊ะเลยนะคะพิซซ่าได้คงที่เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่สุกนะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูอากาศกันดีกว่าเนาะเราออกไปดูอากาศกันนะ มาแล้วก็ค่อยมาดูตอนสุกนะคะ มา เดี๋ยวไปดูอากาศข้างนอกกันนะที่เยอรมันนะคะ ดูกันนะคะเพื่อนๆ ดูอากาศข้างนอกนะ นี่ฝนตกนะคะ ฝนตกนะโอ้โห นี่เปียกไปหมด นะคะ เปียกไปหมดเลยนะคะ นี่ดูนะ อากาศข้างนอกหนาวนะคะ หนาวอยู่นะนี่ อากาศ ดูวัชพืชเต็มเลยนะคะนี่วัชพืชเต็มเลยเนี่ยงานของซาร่าทั้งนั้นเลย นะคะ ดูนะ มา อันนี้หน้าบ้านเรานะ นี่คู่นี้น่ารักนะคะ นี่ นะคะคู่นี้น่ารักดีนะ โอเค เนาะเดี๋ยวเราไปดูพิซซ่ากันนะเพื่อนๆนะ ดูพิซซ่ากันนะคะ ดูพิซซ่ากันนะคะ เอาละพิซซ่าได้แล้วนะคะเสียงเขาได้กำหนดแล้วนะเรากดเอาละ พิซซ่าได้แล้วนะ มาเรามาดูกัน ว่าโอเคไหมโอเคเปิดเลยนะจะมีฟันเยอะหน่อยนะคะเพื่อนๆ โอ้ โอ้ ดูสิดูสิ น่ากินไหมคะ เนอะ ดูสิน่ากินไหมคะ นี่นะ เดี๋ยวเราออกมานะ นี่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  น่ากินไหมคะพิซซ่า ร้อนๆเลยนะปิดไฟเลยนะ ปิดเลยนะคะนี่เราปิดแล้ว เนอะ มามามาดูกันมา มา เดี๋ยวนะเดี๋ยวมายกขึ้นให้ดูนะ มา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 นี่น่ากินไหมคะ เนาะน่ากินเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เอาล่ะพิซซ่าเราเสร็จแล้วนะนี่ น่ากินไหมคะเมื่อกี้ที่เราทำนะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะอันนี้ยังร้อนอยู่นะซาร่าขอผึ่งให้เย็นก่อนแล้วซาร่าขอ จะจบคลิปเท่านี้นะ พอดีสามีซาร่ายังไม่ตื่นนะคะซาร่าก็เลยไม่ได้ตัด ให้เขาชิมหรืออะไรนะแต่ตอนนี้มันร้อนอยู่นะคะเพื่อนๆซาร่ามันคลิปยาวและพอดีซาร่าว่าจะปิดคลิปนะคะ นะคะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ เมื่อกี้เราไปดูอากาศข้างนอกมาแล้ว นะคะว่าอากาศข้างนอกที่เยอรมันเนี่ยเป็นยังไงนะคะวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะถึงอาทิตย์หน้านะพรุ่งนี้ไม่ตกพรุ่งนี้จะทำงานนอกบ้านนะคะจะตัดหญ้าจะไปถอน วัชพืชนะคะวันนี้ซาร่าขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมฝากช่องซาร่าเยอรมันด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดซาร่าขออภัยกับเพื่อนๆด้วยนะคะนั้นซาร่าขอฝากพิซซ่าอันนี้ให้เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะรับรองอร่อยนะทำแบบซาร่าเองเนี่ยแหละก็โอเคเลยรับรองอร่อยกว่าที่ร้านอีกนะคะถ้าเกิดเราชอบแบบนี้ทำโฮมเมดเรากินแบบนี้นะคะรับรองได้อย่างนี้เลยนะคะ ซาร่ากับสวัสดีนะคะ ไปก่อนนะคะขอบคุณนะคะที่มาติดตามซาร่าซาร่าขอให้เพื่อนๆใหม่ๆทุกคนติดตามซาร่านะซาร่ามีอะไรเยอะแยะในเยอรมันนะให้ดูนะคะให้ดูเยอะแยะมากเลยซาร่าจะทำคลิปพยายามจะทำคลิปทุกวันนะคะแต่บางทีเนี่ย ตอนนี้ซาร่าเองเนี่ยเป็นคนที่แพ้เกสรดอกไม้มากแพ้เยอะแพ้จริงๆนะคะแล้วก็บางครั้งไม่ได้ออกข้างนอกแต่ว่าก็จะมีทำในบ้านเนี่ยให้ดูบ้างนะคะ นั้นซาร่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะซาร่าขอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ